แล้ว ถ้ามันไม่พอถ้ามันนอกเหนือจากนี้ก็ สมทบทุนกันเอาเองตามอัธยาศัย ตอนนี้อาจารย์เสือกำลังเดินแจกอยู่นะครับอย่าคิดว่าสมัยหน้าจะได้เลือกอาจารย์เสือไม่ใช่นะ ผมมีความรู้สึกว่าตั้งแต่เราออกนอกสถานที่กันวันนี้ดูมันจะไม่เป็นสาระยังไงก็ไม่รู้ตั้งแต่วิทยากรยันผู้เข้าอบรม
เอ่ยถึงแล้วเราจะเครียด
ปล่อยสักวันหนึ่งนะครับ
มีถอดไหม ไม่มีไอ้ที่ใส่นี่คือมันไม่มี
ผมชอบบรรยากาศของความเป็นกันเองแบบนี้นะครับก็ ที่สำคัญ เป็นกันเองแล้วมันไม่มีวิธีรีตองอะไรมากนะครับแต่ก็อย่าลืมเนื้อหาสาระที่เราจะต้องไปเก็บเกี่ยวกันนะครับแต่ละกลุ่มจำได้ไหมครับว่าใครได้ ตรงไหนส่วนไหนบ้าง
กว4อภัย
จำได้นะครับ
สวนสมุนไพร
ก็อย่าลืมนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไปจดเฉพาะ สถานที่ที่เราได้อย่างเดียว อย่างสมมติในอภัยภูเบศรเนี่ยไม่สนใจ PCDC เลย นะครับก็ไม่ได้เราต้องสนใจในทุกสถานที่แต่เก็บรายละเอียดณสถานที่ที่ได้รับมอบหมายให้ได้มากที่สุดละกันนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวก็ ง่วงกันไหมครับ
ง่วงไม่ง่วง
ง่วงแต่นอนไม่หลับ นะครับเดี๋ยวแล้วก็ ให้ทุกท่านพักผ่อนกันไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว ยังไงเราจะแจ้งให้ท่านทราบอีกทีนะครับ
โอ้ยเมา
ครับอาจารย์มา เดี๋ยวนะครับ ผู้โดยสารทั้งหมดนะครับตอนนี้จะเปลี่ยนโชเฟอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวพอดีโชเฟอร์แกไม่ค่อยสบายปวดท้องเดี๋ยวผมกลับต่อนะครับ
มันพักพวกเดียวกัน
เดี๋ยวร้องเพลง
ออกมาเที่ยวกันทุกคืนเลย ขากลับนะ
ผู้ใหญ่สราวุธแกอยากพูดไง
ไม่ไหว
แกอึดอัดแกบอกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่ได้เป็นกวของผมในเวลามาอยู่บนรถเนี่ย
จิบไปเรื่อยๆจนถึงบ้าน
นะครับก็เลยปล่อยนะ
ตะกี้พี่หมวยก็บอกว่าขอร้องอย่าให้กวอื่นยุ่งได้ไหม
ก็โออิชิ
ผมไม่แน่ใจว่าพี่หมวยกับท่านผู้ใหญ่สราวุธเนี่ยเขาจะเป็น เขาเป็นคู่เอกของรุ่นนี้เลยนะ ครับเดี๋ยวผมก็จะขอมอบไมค์ให้กับคู่นี้ต่อเลยแล้วกันครับขอบคุณครับ
ต้นอะไรต้นอะไรเห็นใบมันหมดแล้วมี
ครับก็สวัสดีครับนะครับพอดีมีข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบครับเรื่องการจัดงานของพี่สราวุธกับพี่หมวยนะครับ
ไม่ใช่
เมื่อกี้นายอาทิตย์บอกผมว่ากลับมาจากงานใหญ่เรา
แต่ดอกแล้ว
ท่านบอกว่าทอล์กโชว์2คนนะครับ ตั้ง
เพราะใช้น้ำน้อยและยังมีมูลสัตว์ไว้ใช้ปรับปรุงบำรุงดินให้สามารถปลูกพืชไร่เป็นรายได้เสริมได้ในช่วงฤดูฝน โดยเครือ CP ได้นำการเลี้ยงสุกรในระบบโรงเรือน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าที่สุดในขณะนั้น ไปถ่ายทอดสู่เกษตรกร พร้อมทั้งจัดหาพันธุ์สุกรที่ดี อาหารสัตว์ที่เหมาะสม ปัจจัยการผลิตที่จำเป็น รวมถึงสัตวแพทย์สัตวบาลประจำหมู่บ้าน คอยดูแลให้คำปรึกษาแนะนำอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกษตรกรซึ่งไม่เคยดูแลฝูงปศุสัตว์ สามารถเรียนรู้วิธีใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้า ผลิตลูกสุกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในระยะแรกนี้ เครือ CP ยังรับผิดชอบตลาดแทนเกษตรกร โดยรับซื้อลูกสุกรที่โตได้ขนาดกลับคืนในราคาประกัน เกษตรกรจึงมีรายได้ที่มั่นคง เพียงพอที่จะดูแลครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ด้วยการดูแลที่ดีทั้งด้านอาชีพ รายได้ และการชำระคืนเงินกู้สถาบันการเงิน ในระยะเวลาเพียง 10 ปี เกษตรกรสามารถคืนเงินกู้ และได้รับกรรมสิทธิ์ในที่ดิน บ้านอยู่อาศัย และโรงเรือนเลี้ยงสุกร เป็นเกษตรกรที่พัฒนาจากยากไร้มาสู่ฐานะพออยู่พอกิน มีอาชีพ และมีที่ดินทำกินเป็นของตนเองไว้สืบทอดสู่ลูกหลาน และเพื่อให้เกษตรกรสามารถดำเนินอาชีพสืบต่อกันไปได้อย่างมั่นคง เครือ CP ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรพัฒนาสู่การรวมกลุ่ม โดยสนับสนุนการจัดตั้งนิติบุคคลในนาม บริษัทหมู่บ้านเกษตรกรรมหนองหว้าจำกัดขึ้นในปี 2530 ด้วยทุนจดทะเบียนเริ่มต้น 1 ล้านบาท มีเกษตรกรทั้ง 50 ครอบครัวเป็นเจ้าของและผู้ถือหุ้น และให้เกษตรกรคัดเลือกตัวแทนเข้ามาร่วมกันบริหารจัดการ บริษัทหมู่บ้านเกษตรกรรมหนองหว้าจำกัด จึงเป็นองค์กรธุรกิจของเกษตรกร ซึ่งเข้ามารับหน้าที่เป็นตัวแทนที่มีพลังในการเชื่อมโยงกับหน่วยงานภายนอก ทั้งด้านการผลิต การตลาดและสังคม ขณะเดียวกันเกษตรกรยังมีโอกาสได้เรียนรู้ด้านการจัดการธุรกิจ ช่วยให้ประกอบอาชีพธุรกิจเกษตรเป็น และร่วมกันสร้างความเข้มแข็งให้กับสมาชิกได้ ในช่วงทศวรรษที่ 3 เมื่อเครือ CP มอบหมายให้บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ CPF รับหน้าที่ดูแลหมู่บ้านเกษตรกรรมหนองหว้าให้ก้าวสู่มาตรฐานสากล CPF ได้ถ่ายทอดนวัตกรรมการเลี้ยงสุกรที่ทันสมัยยิ่งขึ้นสู่เกษตรกร นับตั้งแต่
เป็นประจำทุกเดือนเลยครับให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์การผสมเทียมการจัดการภายในร้านเทคโนโลยีใหม่ๆก็เชิญเจ้าหน้าที่จากบริษัทต่างๆซึ่งเขามีความชำนาญ มาให้ความรู้ นะครับแล้วก็ทุกเช้าวันเสาร์เนี่ยเรามีสภากาแฟนะครับช่วง 7 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าเรามีสภากาแฟสำหรับชาวบ้าน สำหรับเด็กๆที่จะมา ร่วมพูดคุยกันกินกาแฟมีขนมกินฟรีหมดทุกอย่างฟรีหมดที่หมู่บ้านเรา นะครับฟรีหมด แต่เราก็ไม่เอาเงินส่วนรวมออกสักบาทหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่เอาเงินภาครัฐออกสักบาทหนึ่งเหมือนกันวิธีการก็คือเรามีกล่องรับบริจาค เรามีกล่องบริจาค มันมีเทคนิคเดียวการทำกล่องบริจาคกล่องนี้เราทำมาตั้งแต่เริ่มสภากาแฟเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้ว มันเป็นกล่องเล็กๆแต่ว่ารูใหญ่มากรูเนี่ยรูสักคืบหนึ่งได้เราทำไว้เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าข้างในมันจะหมดหรือยัง แต่ในกล่องเราก็ไม่เคย
จะอยากหัดทาบไหมเสียบยอด ได้นะแล้วก็มีถ้าอย่างมะม่วงเงี้ยเราก็มีไม้ทาบไม้ประดับบางทีเราก็ทำสวนเราเนี่ยมันทำมะม่วงไม้ผลน่ะทำเยอะทำเป็นหลัก แล้วก็พวกไม้ไทยดอกหอมจำปีจำปามณฑายี่หุบพวกนี้เราก็พวกไม้ไทยดอกแล้วก็อย่างอื่นเสริม เราเลยมาสวนเรามันมีแต่มองเห็นแต่ไม้ใบเขียวๆไอ้ไม้ดอกกุหลาบกล้วยไม้อะไรอย่างนั้นเราเลยไม่ได้ทำหรอกอันนั้นมันดูแลยาก ใส่ปุ๋ยใส่อะไรอันนี้เรามันเลี้ยงธรรมชาติก็ส่วนมาก เราก็เลยทำพวกไม้ไทยๆอาศัยน้ำดีดินดี น้ำดีดินดี ไอ เราก็ ถ้าอยากจะทาบมะม่วงเดี๋ยวเราก็ทาบให้ดูแต่ว่าพอไปบ้านแล้วก็ไปหัดทาบเองพอมือชินแล้วก็ทำได้ แล้วก็เสียบยอดมะนาว
เสียบยอดมะนาว
มะนาวอะสมมุติว่า
ใช้ต่ออะไรจ๊ะ
อันนี้มันก็ตอมะนาวพวงมะนาวพวงที่ลูกโตๆ เอาปลูก งาม แล้วไม่งั้นก็ตอส้มโอ ทางบัญจินก็จะใช้ตอส้มโอเพาะเม็ด แต่ว่ามันจะเพาะเม็ดหรือว่าเอามะนาวพวงมันได้ผลเท่ากันเพราะตระกูลส้มเนี่ยเขาจะไม่มีรากแก้วหรอกมันจะเป็นกินรากผิวดินทั้งหมด เหมือนกัน
ต้นมะกรูดได้ไหมคะ
มะกรูดเสียบได้ ทาบได้เอาตอมะนาวพวงเนี่ย
แล้วตอมะขวิด
ตอมะขวิดมี มะขวิดมีอยู่มะขวิดก็เสียบได้เสียบมะนาวมะกรูดได้แต่ถ้าทาบก็ได้ถ้าเราทำไม้ทาบขึ้นเหมือนมะม่วงอย่างเงี้ยเราก็จะได้ไม้กิ่งใหญ่ แต่ถ้าทำเสียบยอดมันจะได้ไม้กิ่งเล็ก ได้เพราะตระกูลเดียวกันแต่ตระกูลส้มมะนาวมะกรูดส้มโอตระกูลส้มพวกนี้มันจะไม่มีรากแก้วหรอกยังไงเขาปลูกเขาก็กินรากผิวดิน ได้ผลเท่ากันแต่เรามันถนัดใช้มะนาวพวงเพราะมะนาวพวงมันก็เหมือนมะม่วงเงี้ยใช้เม็ดกระล่อนทอง หากินเก่ง เราใช้มะม่วงเราอะทั้งสวนเราก็ใช้แต่ตอกระล่อนทองตอแก้วตออย่างอื่นเราไม่เอามะม่วงเยอะแยะ
อ๋อหากินเก่ง
แล้วมันเหมาะที่เราจะทาบจะตอนเนี่ยตอนไหน
ตอนไหนถ้าทำไม้ทาบเนี่ยเรารดน้ำได้อะไรได้มันก็ทำได้ทั้งปีแต่ไม้เสียบยอดเราถ้าไม้เสียบยอดไม้ไอ้หน้านี้จะไม่ตอนเพราะหน้าหนาวพอออกพรรษาแล้วจะไม่ตอนไม้เพราะไม้หน้าหนาวลมมันพัดมันโยกกิ่งไม้ตอนเขาจะ พักตัวเขาจะไม่ค่อยออกรากมันจะออกรากน้อยจัดเป็นบางตัว เราก็เลยหันมาทำไม้เสียบยอดไม้เสียบยอดก็ทำได้ทั้งปีไม้ทาบทำได้ทั้งปีเราไปทาบบนต้นเกิดถุงมันแห้งอะไรเราก็ต้องน้ำช่วย ลำบากหน่อย เดี๋ยวเราทาบเลยเดี๋ยวจะได้เดินสวน
วิธีทำ เป็นผลแล้วไม่จำเป็นว่าต้องรีบตัดหรือว่าถ้าเกิดว่า1 เดือนแล้วเราจะตัดเนี่ยตัดได้ไหม
ไอ้ถ้าไม้ทาบอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
ถ้าเป็นมะม่วงเนี่ยมันจะต้องสัก40 วัน แต่เราต้องทำไม้กิ่งเล็กถ้าทำเป็นไม้ถุงกิ่งใหญ่อย่างนี้มัน จะขวาง เพราะเราจะต้องไปเสริม1 เดือนเนี่ยเขาออกรากเนี่ยสมมุติเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยเราเพาะตอกระล่อนทองแล้วก็เนี่ยพอเรามาอัดอย่างเงี้ยชิบ 1 เดือนออกรากให้เห็นแน่นอน
ครับพี่
ครับ
แต่จะน้อยจะมาก
ผมอยู
ครับ
แต่ว่าถ้าพูดจริงๆแล้วมะม่วงอ่ะ
่ ปราจีน ผมอยู่ปราจีน
หน้าร้อนจะออกรากดีกว่าหน้าฝนถ้าฝนแช่
ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทราผมมาอบรม ที่มาอยู่อาทิตย์เนี่ย
เป็นครึ่งเดือนเป็นอะไรงั้นน่ะ
ไม่แน่ใจ
รากตัวเนี้ยมันจะมึนมันจะไม่กินอาหารมันก็จะไม่ออกรากถ้าหน้าร้อนเนี่ยมันร้อนมันร้อนกลัวมันตายมันเลยออกรากไว
ไม่แน่ใจผมมาอาทิตย์นึงนะ มาอยู่อาทิตย์นึงแล้ว
แต่ทีนี้พอเดือนหนึ่งถ้าเราทำกิ่งขนาดนี้ชึบเนี่ย
ไม่น่าจะมีคนไปอยู่กาฬสินธุ์หมดอ่ะ
เดือนหนึ่งเนี่ยเขาออกรากได้แต่เรา
ลูกน้อง
ไปควันเตือนก็อีกวันหรือ2
อุปกรณ์ก็ไปด้วย
อาทิตย์แล้วเราตัด
ของไว้กาฬสินธุ์หมด
แล้วมันจะ
ไม่มีเอาไปกาฬสินธุ์หมด
ไม่เสีย เรารอดูปลายรากเนี่ยขาว
ไอ้ชุดแก๊สก็เอาไปเอาไปซ่อมรถ
ปลายรากเขาออกมาแล้วปลายรากแหลมเขาเนี่ยเป็นสีขาวแล้วตัดมาไม้จะไม่น็อกแต่ถ้ารากเยอะแต่ดำทั้งหมดมันจะน็อก รากดีไงมันก็จะน็อกเพราะมันไม่มีรากกินอาหาร
ขออนุญาตครับ
ภาพจ้ะ
ยายไอ้ คุณยายครับไอ้เนี่ย พันธุ์น่ะต้นพันธุ์เนี่ยเป็นมะม่วงกะล่อนใช่ไหมครับ
ใช้แต่กระล่อนทอง
ผมเคยไปอบรมที่ไหนนะผมจำไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าถ้าใช้มะม่วงกะล่อนเนี่ย เพราะกลิ่นเขาจะแรงใช่ไหมครับ เขาบอกว่ามันจะเป็น ถ้าเอาพันธุ์ที่ไหนที่มาทาบเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นมะม่วงกะล่อน
โอ้
จริงไหมครับ
ไม่จริงเลยไม่จริงเลยเดี๋ยวไม่จริงเลยลองถามมันในฟาร์มไม่รู้เขาพูดแปลกันไปเองเฉยๆ
เหตุผลเพราะอะไรครับ
เหรอครับ
แต่ว่าแหมเราทำมานี่มัน25 ปีแล้วเราทั้งหมดนะเราลองถูกลองผิดมานะ5 ปีแล้วเพิ่งกว่าสวนจะเต็มสมัยก่อนมันไม่มีศึกษาเรียนรู้อย่างนี้
สรุปคนปลูกไม่ได้กินคนกิน
กระล่อนป่า
ทำไมถึงเลือกกระล่อนทอง
กระล่อน
เพราะว่าเราลองมาทุกอย่างกระล่อนทองมัน
สงสัยเขาจะเอากระล่อน
แรงมันหากิน เพราะว่าเราขาย เพราะว่าเราขายลูกค้าเมื่อก่อน
ชื่อมันก็บอกแล้วกระล่อนครับ
ไทยเขาหินร้อนเวิ้งเนี่ยลูกค้าปลูกเยอะมาก
ชื่อ กระล่อนครับ
ใครเอาไม้เราไป1,000เอาไป100แต่ละคนถ้างัวไม่ถกไปไม่ไหม้แต่ละคนกลับมาบอกเราว่า ไม้ตายไม่เกิน3 ต้น2 ต้นแต่ถ้าตอแก้วไปอะไรไปบางทีเชื้อรามันเข้าอะไรก็บอกไปซื้อไม้ที่อื่นมาป้าตายครึ่งกว่าตายครึ่งต่อครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เรา เราลองรู้ว่ามันใช้ได้อย่างนี้แล้วเราก็เลยใช้ตัวเดียวเพราะเราทำอยู่กับบ้านลูกค้ากลับมาด่าเราตายไปแล้วลูกเราอยู่เดี๋ยวมันนึกขึ้นได้แม่เองขายไม้เราไปอะไรอย่างเงี้ยนะเราเลยต้องเน้นตรงนี้
ขออนุญาตครับขออนุญาต
ต้องมันจะผิดพลาดมากกันนิดหน่อย
ขออนุญาตถาม เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนไม่ค่อยตกเนาะ พอรดน้ำแล้วก็มาทาบพอทาบเสร็จแล้วรดน้ำมันบำรุงมันอีกป่ะบำรุงต้นมัน
แต่ต้นใหญ่เราถ้าเป็นต้นลงหลายปีแล้วเราไม่ได้บำรุงน้ำเราก็ไม่ได้ลดหรอก
คืออย่างนี้ที่ถามเนี่ยมันต่างกับแถบบ้านผมแถบบ้านผมการทาบเนี่ยต้องรอฝนตกก่อน ถ้าฝนตกปุ๊บถึงจะทาบ
เพราะอันนั้นเดี๋ยวยกถุงมะนาวเพราะอันนั้นเขาจะไม่ค่อยอัดถุงเล็กอย่างเราใช่ไหม เขาจะขึ้นถุงนี้ใช่ไหม
อ๋อเหมือนกันครับ เหมือนกันครับถ้าเราเอากิ่งเล็กเราก็จะเอาตุ้มน้อยถ้าเราต้องการกิ่งใหญ่เราจะเสริมตุ้มแล้วเสริมรากเข้าไปสองตุ้มเสียบข้าง
ของเราอ่ะนะเราอยู่ที่ตอ เราเพาะ2 ปีเราก็จะได้ตอใหญ่อย่างนี้อย่างนี้เราก็ทาบเราก็อัดถุงแค่นี้แล้วเราก็ทำถุงใหญ่เลยใหญ่2 เมตรก็ได้เมตรครึ่งก็ได้
เดี๋ยวขอถามต่ออีกทีเนาะว่า ตอมันอ่ะ ที่จะมาทาบได้ชุบน้ำยาเร่งรากป่ะครับ
เราชุบ
ครับผม
เราถอนขึ้นมาเพราะเราลงไว้ในแปลงเหมือนแปลงผักเรามาแล้วเราก็ตัดแต่งรากใหม่แล้วเราก็จุ่มยาเร่งราก